สวัสดีครับผม JR Dunrang Hero นะครับ แล้ววันนี้ผมได้พาทุกคนมาดูนี่เลยครับ อันนี้ก็จะเป็น Ford Mustang Ecoboost สองจุดสาม ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีส้มแบบสดมากครับทุกคน ทุกคนดูสีส้มนะครับ ก็วันนี้ก็ถือจะเป็น อีเวนต์พิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ช่องเราถึง สองร้อย subscriber แล้วนะครับทุกคน คือผมไม่คิดว่าช่องเราเนี่ยจะมาถึง สองร้อย subscriber นี้ได้ก็ก็ขอกราบขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปผมนะครับ วันนี้ก็จะเป็น Ford Mustang ก็คือสุดพิเศษเลยครับ รถสปอร์ตอย่างสวยเลยครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูรถกันเลยดีกว่า ไป เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของรถคันนี้เนาะ อย่างแรกที่ทุกคนจะเห็นเวลาทุกคนเดินมาเจอกับ Ford Mustang นะครับ นี่นี่เลยครับ ก็จะเป็นโลโก้ม้าที่กำลังวิ่งอยู่นะครับ อันนี้คือหนึ่งในโลโก้เอกลักษณ์ของ Ford Mustang เขาเลยนะครับ ไฟหน้าเขาเนี่ยผมถือว่าแบบเออมันมันสวยนะ คือมันจะมีไฟแบบกลมเป็นโปรเจคเตอร์อันนึงอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีไฟเป็นเส้นๆสามเส้นนี้นะครับ เนี่ยสามเส้นนี้ผมว่าเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Mustang นะ เพราะว่าที่ไฟท้ายเนี่ยก็จะมีสามเส้นนี้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน แล้วก็จะมีกิ่วหน้าครับ ตะแกรงหน้าใหญ่ครับ มีไฟตัดหมอก มีไฟอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ ออโต้หมดเลยครับ มาตรงด้านข้างเนี่ยผมอยากเริ่มที่ตัว ล้อของรถคันนี้นะครับ ล้อใหญ่มากทุกคนดูมือผมดิมือผมแค่นั้นเอง อันนี้ล้อจะเป็นล้อของรุ่น Mustang ห้าจุดศูนย์ นะครับ คันนี้ไม่ใช่ ห้าจุดศูนย์ นะ คันนี้เป็น สองจุดสาม Ecoboost แต่ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กสีดำเนาะ สิบเก้า นิ้วเนาะ ใหญ่แบบใหญ่มากนะครับ ใส่กับยางขนาดสองห้าห้าทับสี่สิบ นะครับ สิบเก้า นิ้วมิชลินเนี่ย โอ้โห แล้วผมว่าเนี่ยยางใหญ่ๆแบบนี้ล้อใหญ่ๆแบบนี้มันเข้ากับความเป็นรถสปอร์ตของ Mustang คันนี้มากเลยนะครับ เรามาดูกันที่ข้างๆบ้างดีกว่านะ ข้างๆอย่างแรกที่เราจะเห็นเลยคือ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างเนาะ เป็นกระจกมองข้างแบบ สีดำเนี่ยเห็นไหมมันเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะตรงนี้เป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์ คือแบบเห็นของจริงนี่สวยงามมากเลยครับทุกคน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวนะ แอล อี ดี เขาจะ integrate เข้ามา ในนี้เลยครับ ในตัวกระจกมองข้าง ซึ่งสวยนะ ผมว่าสวยนะทุกคนดูอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบเกี่ยวกับ Mustang เนี่ยคือคุณเห็นเส้นพวกนี้ไหม เส้นเหลี่ยมๆพวกนี้ผมว่าความเหลี่ยมของรถคันนี้เนี่ยเพิ่มความเหมือนเขาดีไซน์สปอร์ตมาทุกคนเนี่ยตรงนี้ก็เหลี่ยมตรงนี้ก็เหลี่ยมแล้วมันก็ลากยาวไปข้างหลังนะครับเนี่ยมันทำให้ดู muscular มากขึ้นครับอ่ะเรามาดูกันข้างหลังตรงนี้นิดนึงตรงนี้มันก็จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยมันเป็นลายแบบโอ้โห สวยนะเนี่ยทุกคนเนี่ยพอมองจากข้างๆนี้รถคันนี้มันก็ดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยเหมือนเป็นแบบ aero อะไรสักอย่างแต่ที่จริงดูแล้วมันก็ไม่น่า aero อะไรหรอกมันแค่ สวยเฮ้ยไออีกอย่างหนึ่งที่ข้างหลังเขามีคือไอ ไอ ducktail ตรงนี้นะคือมันเป็นลิ้นที่แบบลิ้นคาร์บอนไฟเบอร์ทุกคนคือแบบผมว่านะคันนี้ผสมผสานระหว่างสีส้มกับคาร์บอนไฟเบอร์นี่ตัดกันคือแบบเฮ้ยสวยนะเนี่ย ดูเข้ากับความเป็นรถสปอร์ตเขามากเลยด้านหลังของ Ford Mustang ครับทุกคนดูยังไงก็ไม่พลาดแน่นอนว่าเป็น Ford Mustang ครับสังเกตจากเนี่ยอย่างแรกเลยโลโก้ที่เป็นม้ากำลังวิ่งอยู่ของเขานะครับเขาจะไม่ใช่โลโก้ Ford นะถึงมันเป็นยี่ห้อ Ford เขาก็จะใช้โลโก้ม้านี่แหละอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของ รถรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น นี่ครับ ไฟท้าย ไฟท้ายเขาจะเป็น สาม เส้นแนวตั้งแบบนี้นะครับ อ่ะ แล้วทีเนี้ยไฟเนี่ยมันก็จะมีไฟเลี้ยวในตัวด้วย ผมว่าสวยเลยแหละ มันเป็นดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของมันนะครับ ไฟท้ายแบบไอ้ตั้งๆเนี่ย เพราะว่า Ford Mustang รุ่นเก่าๆเนี่ยตั้งแต่แบบโอ้โหหลายสิบปีก่อน เขาก็จะเป็นแบบ เส้นตั้งๆแบบนี้นะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็น trait ที่ได้มาจากความเป็นรถ American Muscle ของเขาอะครับ อย่างหนึ่งที่เราขาดไม่ได้แน่นอนกับรถทุกคันคือช่องเก็บสัมภาระท้ายรถนะครับ ก็มีวิธีเปิดหลายวิธีก็คือเราจะล้วงเปิดตรงนี้ก็ได้แต่เหมือนที่ทุกคนรู้ผมไม่ชอบเปิดแบบปกติเนาะเราก็กดปุ่มด้านล่างสุดนะครับ บนกุญแจนี้ครับสองรอบ อ่ะเปิดละ เราก็ยกขึ้นเองนะครับ ไม่ไม่ไม่ไฟฟ้านะ นี่ ก็คืออันนี้คือช่องเก็บสัมภาระของเขาเนาะด้านขวานั้นก็จะเป็นซับวูเฟอร์เนาะมันก็จะมากินพื้นที่ในห้องเก็บสัมภาระนิดนึง แต่ห้องเก็บสัมภาระโดยรวมก็ใหญ่นะ ผมรู้นะทุกคนคิดอะไรอยู่แต่ ผมน่าจะเข้าไปไม่ได้ว่ะ หมายหมาย อีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก็คือท่อไอเสียนะครับท่อไอเสียก็จะออกสองข้างนะครับมีด้านซ้ายและก็ด้านขวาเนาะเจ้าของรถคันนี้บอกว่าเขาไปแต่งท่อไอเสียมาเนาะคือผมไม่ทราบนะว่าเขาไปใส่รุ่นอะไรมาแต่สำหรับรถสี่สูบเนี่ย Mustang เนี่ยเป็นคันนี้นะเป็นสี่สูบเรียงนะไม่ใช่ วี แปด นะแต่ถึงมันจะไม่ใช่ วี แปด เสียงมันก็เพราะนะครับอ่ะไปลองฟังดูดีกว่าว่าเสียงเป็นไง ครับเรามาดูกันที่ระบบขับเคลื่อนของรถคันนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องของเขาเนาะ ก็จะเป็นเครื่องขนาด สองพันสองร้อยหกสิบสี่ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ เป็นเครื่องแบบ สี่ สูบเรียง แล้วก็มีเทอร์โบพร้อมอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเลยนะครับ ซึ่ง สามร้อยสิบเจ็ดสำหรับเครื่อง สี่ สูบ สอง ลิตรอะคิดดู มันก็เยอะนะครับ ส่วนแรงบิดสูงสุดก็จะทำได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบ กว่าๆนิวตันเมตรนะ ซึ่งสำหรับเครื่องแค่นี้ทุกคนมันเป็นเครื่องเบนซินด้วยเนาะไม่ใช่เครื่องดีเซลเนาะแรงบิดอาจจะไม่สูง ถ้าเทียบกับเครื่องดีเซลแต่ สี่ร้อยหกสิบ กว่าถือว่าเยอะมากแล้วนะทุกคน แรงเนี่ยก็จะถูกส่งไปที่ล้อหลังนะครับผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด จังหวะนะครับ แล้วก็มีระบบ paddle shift ด้วยก็สับกันมันๆเลย <laughs> อ่ะก่อนผมเปิดประตูผมจะให้คุณดูฟีเจอร์นี้ก่อนเลย ก็คือ keyless entry นะครับอ่ะตอนนี้กุญแจอยู่ในกระเป๋ากางเกงผมเนาะผมก็แค่ล้วงมือเข้าไป รถก็ปลดล็อก แล้วผมก็เปิดประตูได้อ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งกับรถที่มีประตูแบบ frameless door แบบนี้นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดประตูใช่ไหมไอ้กระจกเนี่ยมันก็จะไปชนกับโครงประตูป่ะเราก็ไม่ได้ป่ะ ดังนั้นอ่ะเวลาเราเปิดเนี่ยสังเกตว่ากระจกเนี่ย ปุ๊บมันจะลดลงมานิดนึง แล้วถ้าเราปิดกระจกมันก็จะปิดกลับขึ้นไปนะเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของ Mustang เลยเนี่ยคือพอคุณเปิดประตูใช่ไหมปุ๊บ มันจะเขียนว่า Mustang มานะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ใน Ford Mustang สองจุดสาม Ecoboost ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็อย่างแรกที่สังเกตกับรถคันนี้นะ คือผมเข้ามาปุ๊บก็คือข้างในเนี่ยมันสปอร์ตครับทุกคน เพราะว่า <laughs> มันเป็นรถสปอร์ตผมก็ไม่รู้จะเอาไงกับมันเนาะ คือแบบอ่ะเข้ามานั่งข้างในเนี่ยก็คือความรู้สึกต่างๆ คือแบบจับต่างๆเนี่ย ตรงนี้มันก็จะเป็นอ่าพวก soft touch นะครับ นี่ก็จะเป็นหนังก็หุ้มมาก็ถือว่าทำได้โอเคนะ ข้างบนก็เป็นผ้านิ่มๆนะครับ แต่ถ้าให้เปรียบเทียบกับรถหรูอะไรอย่างเงี้ย รถหรูเขาก็จะได้วัสดุดีกว่าอยู่แล้วครับ เพราะว่าอันนี้เป็นรถสปอร์ตเนาะ ใครซื้อรถคันนี้เขาเอาความสปอร์ตครับ ไม่ได้เอาความหรู แต่ผมก็ไม่ได้ว่าเลยนะ คือสำหรับรถสปอร์ตเนี่ย คือผมว่าเขาทำได้เยี่ยมเลย วัสดุ feel อะไรต่างๆ placement ของทุกอย่างเนี่ยทำได้เยี่ยมเลยนะครับ ก็อย่างแรกที่คุณจะเข้ามาเห็นนะครับ ก็คือสมมตินั่งฝั่งผู้โดยสารใช่ไหม จะมี plaque นี้นะครับ เขียนว่า Mustang since nineteen sixty-four นะครับ ก็เป็นแบบ heritage ของเขาอย่างหนึ่งว่านี่เราทำมาหลายปีแล้วนะ <laughs> แล้วตรงนี้ก็จะเป็นรูปม้าเหมือนที่เห็นที่ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังของรถนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นเก๊ะเก็บของนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าเปิดไง อ๋อ กดปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อเปิดเก๊ะเก็บของแล้วเหมือนจะล็อกได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็เออเป็น security อย่างหนึ่งเผื่อคุณเอารถคุณให้วาเลอะไรอย่างนี้เนาะตรงนี้ก็เก็บของได้นะ ไม่ไม่ไม่เยอะแต่เก็บได้ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย แล้วตรงนี้นะผมผมชอบความอลูมิเนียมเขานะ เห็นอลูมิเนียมบนหน้าปัดแล้วเนี่ยผมนึกถึง E-Class ที่มันเป็นอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยสวยนะ ตรงนี้ก็จะมีลายเซ็นของคุณเชลบี้ด้วยนะครับถึงถึงแม้ว่ารถคันนี้จะเป็นรถสองประตูใช่ไหม เขาก็มีสี่ที่นั่งก็คือเขามีที่นั่งข้างหลังด้วย แล้วตอนนี้สิ่งที่ผมกำลังจะทำคือผมจะเข้าไปนั่งข้างหลัง โอ้โห นะครับ เราก็สามารถพับเบาะหน้าไปข้างหน้าอย่างนี้ได้ แล้วก็ทำให้ผมสามารถเข้าไปข้างหลังได้เนาะก็เฮ้ยมันก็ไม่ได้เข้ายากขนาดนั้นนะ <laughs> เข้าง่ายกว่าที่ผมคิดเยอะเลย อุ๊ยโอ๊ยก็คือข้างหลังนะครับ ถามว่านั่งได้ไหม มันก็พอได้นะ แต่ถ้าคุณเป็นเด็กอะไรมากกว่า คือตอนนี้ผมยังพอมี legroom แต่ถ้าผมไปอยู่ฝั่งนู้นอะไรเงี้ย อ้าว legroom คือติดอะแล้วก็หน้าต่างข้างๆนี้ก็มองไม่เห็นนะครับ เพราะเขามีของแต่งข้างนอกเนาะ เอ๊ะแต่อย่างน้อยเขาก็มีเข็มขัดให้นะ อีกอย่างคือ headroom นะ ผมไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่ติดนะ คือถ้าเข้ามานั่งในนี้หัวติดกับกระจกข้างหลังแน่นอน ไม่ไม่ไม่สบายเลยแหละ รถแบบนี้นะ ก็ถ้าใครซื้อก็ถ้ามีคนสี่คนในบ้านก็ดูกันนิดนึง ไม่ไหวอ่ะอุ้ยเดี๋ยวออกโอเคเรามาดูกันที่คอนโซลกลางกันมานะ อย่างแรกที่ผมว่ามัน stand out เกี่ยวกับรถคันนี้คือเบรกมือ เบรกมือเขาไปเป็น manual ก็คือแบบเหมือนเหมือนในรถทั่วไปที่คุณซื้อมันเป็นเบรกมือ manual นะครับ ซึ่งผมว่ารถหลาย ๆ คันในยุคนี้เขาจะใช้เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าหมดแล้วนะ เป็นปุ่มแบบเบรกมือ เปิดเบรกมือปิดเบรกมืออะไรอย่างนี้ แต่ใน Mustang ก็ยังจะเป็น manual นะครับ ก็รถสปอร์ตอะทุกคนผมก็ไม่บ่นหรอกเนาะ ส่วนระบบเกียร์ของรถคันนี้เนาะก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะแปด speed ถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ ก็คือที่จริง ในรุ่นต่างประเทศเนี่ย อย่างเช่นของอเมริกาอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะให้เกียร์ธรรมดามาด้วย ซึ่งผมว่ารถคันนี้กับเกียร์ธรรมดา น่าจะขับสนุกนะ แต่ถ้าคุณใช้ในประเทศไทยอะออโต้ ขยับขึ้นมาข้างหน้านิดนึงนะ ตรงนี้มันก็จะเป็น toggle switch ซึ่งผมว่ามันมันเข้ากับความเป็น Ford Mustang มากเลยครับทุกคนเนี่ยอ่ะเรามาดูอันด้านซ้ายสุดเนาะ อันด้านซ้ายสุดก็จะเป็นโหมด selector เนาะ มันก็จะมีโหมดขับธรรมดา ขับสปอร์ต ขับโคตรสปอร์ตอะไรอย่างนี้ มีโหมดปรับพวงมาลัยด้วยนะ แบบปรับความหนักของพวงมาลัยอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็มี traction control off เผื่อคุณชอบสนุก แล้วก็ไฟฉุกเฉินครับ ส่วนด้านขวาสุดก็จะเป็นปุ่ม engine start stop เนาะ ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นระบบควบคุมแอร์นะครับ นี่ก็จะมีปุ่มให้เยอะเลย อีกอย่างหนึ่งที่มีคือที่ผมชอบ ที่ผมว่ามันแบบเออน่าสนใจมากคือแบบผมเห็นเฉพาะในรถหรูนะ ก็คือเบาะอุ่นเบาะเย็นครับทุกคน เนี่ยตรงเนี้ยก็จะเบาะอุ่นเบาะเย็นแยกซ้ายขวา แอร์เขาก็เป็น dual zone เช่นกันนะครับ แอร์เขาก็จะแยกด้านซ้ายกับด้านขวาได้เผื่อคนซ้ายขี้หนาวคนขวาขี้ร้อนอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับอ่าขึ้นมาหน่อยก็จะเห็นไอ้ลูกบิด สอง อันด้านขวาก็จะเป็น tune นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นลูกบิด volume นะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้ควบคุมหน้าจอตรงกลางนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูเนาะว่าหน้าจอตรงกลางนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ โอเค ผมก็อยากให้ทุกคนดูตรงแผงประตูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ดึงเปิดประตู ทรงนี้นะ <laughs> ผมนึกถึงใน Honda Civic เลยนะ แต่แบบเอ้ย มันก็เท่ดีนะของมันอ่ะอ่าแล้วก็เหมือนที่ผมบอก ดึงแล้วกระจกมันจะลดลงนิดนึงเนาะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม อ่า ล็อกรถ ปลดล็อกรถ เออ แป๊บนึงรถเงียบก่อน ลงมาข้างล่างนิดนึงก็จะเป็นอ่าสวิตช์ควบคุมกระจกนะครับ กระจกรถคันนี้มันมีแค่สองบานใช่ไหม แล้วก็ขึ้นลงแบบออโต้ทั้งสองบานเลยนะครับ เนี่ย ทั้งสองฝั่งเนาะ อือฮึแล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่พับกระจกนะฟึบเวลาจอดอะไรแคบๆก็พับเข้ามา ออกก็พับออกไป ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกเนาะ ก็ปรับกระจกซ้ายขวากดปุ่มตรงนี้ตามปกตินะ แผงข้างก็ถือว่าโอเคนะ ตรงนี้ก็เป็นหนังอะไรดีๆอยู่ เรามาลงมาดูด้านข้างตรงนี้นิดนึง อ่ะ ตรงนี้ที่คุณจะเห็นก็คือ อันนี้ครับ ก็จะเป็นปรับเบาะไฟฟ้าเนาะ ปรับหน้าหลัง แบบเอนขึ้น ลดลง ขึ้นลงอะไรอย่างนี้ได้ แล้วก็มีไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น lumbar support เนาะ ก็หนุนหลังให้ก็เออสบายดีนะ แต่ที่แปลกอย่างหนึ่งคือเอนอะเอน manual นะ หน้าหลังขึ้นลงออโต้นะ แต่เอน manual แปลกแต่ก็เออได้ โอเค ก่อนแรกเราเข้ามาปุ๊บผมก็อยากให้ทุกคนดูนี่นะครับ ก็จะเป็นพวงมาลัยเนาะ เป็นพวงมาลัยกลมนะครับ อันนี้เขาก็หุ้มหนังมานะ ความรู้สึกดีเลยนะ แล้วก็แบบตรงกลางมีโลโก้นี้ด้วย มีโลโก้ม้า และคือฟังก์ชันของพวงมาลัยเนี่ยเยอะมาก อ่า ทุกคนดูด้านซ้ายเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอาไว้ควบคุมระบบนี้ เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงเนาะ ข้างล่างนี้ก็จะเป็น cruise control นะครับ ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไอ้พวกรับสายวางสายอะไรเกี่ยวกับบลูทูธที่แบบเราเชื่อมโทรศัพท์เนาะ ตัวนี้ก็เป็นมัลติมีเดียครับ ควบคุม volume อะไรอย่างนี้ หน้าปัดนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดรอบเนาะ ส่วนด้านขวาก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะครับ อ่าแต่แปลกอย่างหนึ่งคือข้างนอกมันจะเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็นมัน signal ถึงความเป็นอเมริกันของรถคันนี้นะครับ ส่วนแต่ข้างในก็จะมีกิโลเมตรต่อชั่วโมงบอกอยู่นะ นี่ไมล์ก็วิ่งขึ้นถึง สองร้อยหกสิบ เลยนะ สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ข้างล่างก็จะเป็นที่บอกน้ำมันหรือของที่แพงมากในเวลานี้ มาถึงสิ่งที่ผมว่าผมน่าจะชอบที่สุดกับรถคันนี้ละอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม คุณสามารถควบคุมตรงนี้ได้ คือมันมีข้อมูลให้คุณดูเยอะมากทุกคน ดู Air Fuel Ratio ก็คืออัตราผสมระหว่างอากาศกับน้ำมันในลูกสูบดูไปทำไม มีมี boost นะ boost กดเข้ามาดูอย่างนี้ก็ได้ โอ้โห มีเป็นเข็มเนี่ยผมชอบมากเลย ดูดูอ่ะบางคนอาจจะชอบดู boost สนุกดีนะ อ่ะ ออกมามี Cylinder Head Temp เครื่องร้อนเครื่องอะไรดูได้นะครับ Inlet Air Temp ก็คืออุณหภูมิอากาศเข้านะ มันดูได้ทุกคน มันดูได้แทบทุกอย่างเลย ดูแรงดันน้ำมัน อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ โอ้โห ดูได้ทุกอย่างเลยครับ ยังไม่พอนะ มี track apps ตรงนี้เขาอีก มันคืออะไร กดเข้าไปดู อะไรที่เกี่ยวกับรถแข่งนะเขายังเขียนบอกตรงนั้นเลยว่า track only นะ แบบให้ใช้ในสนามแข่งเท่านั้นอะไรอย่างนี้ <laughs> อันแรกก็เป็น accelerometer นะครับ อันนี้ก็วัดแรง G เนาะว่าแบบเออเราเข้าโค้งแรงแค่ไหนเผื่อแบบคุณชอบเข้าโค้งแรงอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกถึงแรง G ได้ก็ดูได้ตรงนี้ acceleration timer คุณชอบจับศูนย์ถึงร้อย ศูนย์ถึงสองร้อยอะไรใช่ไหมรถคันนี้เขามีมาให้ในรถเลยเว้ย จับเลยศูนย์ถึงสี่ร้อยเมตรยังได้เลย quarter mile วิ่งเท่าไหร่จับในนี้ได้นะครับ Brake Performance สองร้อยถึงศูนย์เออวัดไปดี Lap Timer ก็คือแบบจับเวลาได้นะว่าแบบสมมติคุณเอารถไปลงสนามอะไรอย่างนี้ จับเวลาได้ว่าคุณวิ่งเท่าไหร่ไม่ต้องให้คนอื่นจับให้คุณเป็นไงอะสุดยอดเลยไหมเนี่ย มาตรงนี้อีกก็จะเป็น Driver Assist นะครับ กดเข้าไปก็จะมี Auto Engine Off แล้วก็ Rear Park Pilot ซึ่งก็ช่วยได้ว่าแบบเวลาคุณถอยจอดคือมันไม่ค่อยเห็นเนาะมันกระจกมันเล็ก เวลาถอยจอดอันนี้มันก็จะบอกเราว่าเราใกล้จะชนแล้วยัง อย่างก็จะเป็น Tire Pressure Monitor นะครับ ก็เอาไปดูความดันในยางแต่ละยางว่าแบบยางเรารั่วหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนรถยุโรปคือก้านไฟเลี้ยวครับ มันอยู่ด้านซ้าย <laughs> ส่วนก้านที่ปัดน้ำฝนก็จะอยู่ด้านขวานะครับ ก็จะกลับกันใครไม่เคยขับก็อืมฉีดน้ำฝนใส่หน้าตัวเองไป อ๋อ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือนี่ Paddle Shift ความรู้สึกดีอะสปอร์ตมากเลย ส่วนด้านขวาเนาะก็จะเป็นไอ้ที่บิดควบคุมไอ้ไฟเนาะ ตรงนี้ก็จะเอาไว้เพิ่มลดความสว่างของไฟหน้าปัดเนาะ นี่ควบคุมไฟหน้าหมดเลยตรงนี้เห็นไหม ไฟหน้าก็แบบบิดๆเอานะครับ เป็นไฟหน้าออโต้เนาะ ก็อัตโนมัติไม่ต้องเปิดปิดเอง แต่บิดผมว่ามันได้ไอ้ feel เดียวกับของรถยุโรปเลย ชอบชอบ มาดูที่เก็บของกันนิดนึง ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่วางของนิดนึงนะ ไม่รู้ตรงนี้เปิดได้หรือเปล่า เปิดได้ไหม อ๋อ ตรงนี้เป็นที่ครอบคาร์บอนไฟเบอร์เฉยๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่เนาะ เอาไว้แบบต่ออุปกรณ์อะไรพวกนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับทุกคน ก็วางได้สองแก้ว มีที่จับเล็กๆ ตรงนี้ก็จะเป็นแก้ว โอเคมันก็มันก็พอมีที่เก็บของอยู่นะ ในนี้ก็เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยเผื่อใครอยากเอาเพลงมาฟังในนี้ โอเคครับทุกคนก็ผมอยากให้ทุกคนมาดูที่อ่าหน้าจอกลางของเขาครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ควบคุม climate นะครับ เราจะเราจะปรับอืมเราจะปรับแอร์ข้างล่างตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะปรับในหน้าจอก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็ปรับอุณหภูมินะครับ เป็นแยกซ้ายขวานะครับ dual zone เนาะ ปึ๊บ ปรับพัดลมตรงนี้ก็ได้ นี่เท่มาก หรือจะปรับข้างล่างก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมผมชอบที่เขาให้มา สอง แบบนะ บางคนชอบแบบดิจิตอลแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบแบบปุ่มกดมากกว่า เพราะว่ามันจะได้แม่นกว่าเนาะ ปรับอุณหภูมิก็ปรับตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม กดข้างล่างมันก็ขึ้นข้างบน อีกอย่างที่ผมชอบก็คือเบาะเย็นนะ คือตอนนี้ร้อนมากเลยดูเหงื่อดิ ผมก็กดเบาะเย็น มันก็จะมีพัดลมข้างในเบาะนะครับ เป่าให้ผมเย็นขึ้น เออ โอเค ก็ตรงนี้ก็จะเป็น climate เนาะ ก็จะมีประมาณนี้ เราก็มากดด้านซ้ายนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น entertainment ของเขานะครับ ก็จะมี หลายแบบนะครับ ก็มี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ซี ดี แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ อ่า ก็มีบลูทูธด้วยนะ จะเชื่อมบลูทูธก็ได้ที่จริงอ่ะ มีมีบลูทูธ audio จะเชื่อมแบบ เออเชื่อมอ่าโทรศัพท์เอาไว้ฟังเพลงก็ได้ หรือจะเชื่อมเป็นอ่า Apple CarPlay ก็ได้นะครับ เผื่อแบบเออใครอยากเอา จี พี เอส มาต่อตรงนี้ก็ Apple CarPlay ได้ครับ นี่ครับหน้าตาหลักๆของระบบ Infotainment ของรถคันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะ คือสำหรับผมแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่สวยมากนะ คือถ้าอ่ะอย่างเช่นเทียบกับของ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ อะไรเงี้ยของ Benz อะไรเงี้ย ผมว่าของ Benz เขาทำได้ดีกว่านะ แต่ เนี่ยคือเราก็จะบ่นมากไม่ได้เนาะ เพราะมันเป็นรถสปอร์ตครับทุกคน แล้วก็อันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เนาะ ห้า ปีแล้ว อันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ คือกดมันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ลื่นมากเนาะ แต่มันก็ไปเนี่ย กดจิ้มจิ้มมันก็ไป เออ ส่วนเรามาดูที่ฟังก์ชันข้างล่างเนาะ สวิตช์นี้เราก็ดึงขึ้นเนาะ โหมดการขับขี่เนาะ ก็จะเป็นสวิตช์ด้านซ้าย โหมดการขับขี่ของรถคันนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกันเนาะ โหมดแรกก็คือโหมดอ่า normal นะครับ กดตรงนั้นขึ้น normal sport plus race track ก็คือใช้ในสนามแล้วก็ snow wet นะครับ เราก็ปรับ normal ตามปกติเนาะ อีกอันนึงก็จะเป็นอ่าพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยก็ปรับได้เช่นกัน ถ้าเรากดดูนะครับ ก็จะมี normal steering นะครับ ก็จะเป็นความรู้สึกปกติก็ไม่หนักครับ หรือถ้าเรากดอีก sport ครับ sport ก็จะหนักขึ้นมา แล้วก็ ก็จะมี comfort ครับ comfort ก็จะเบาๆเลย สบายมากอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น traction control off นะครับ กดแป๊บ traction control off นะครับ นี่มันก็จะขึ้นเตือนเราด้วย แล้วก็จะมีไฟเตือนนะครับว่า traction control off อย่าขี่แรง อะไรอย่างนี้ นะ แต่ทั่วทั่วไปเนี่ยเราก็เปิด traction ไว้นะครับ มันเป็นความปลอดภัยอย่างหนึ่งควบคู่กับ เอ บี เอส เนาะส่วนสวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เป็น toggle ปุ๊บเปิดปิดตรงนี้ได้ ความรู้สึกคือ feel สวิตช์เนี่ยมันเป็นสวิตช์อลูมิเนียมเนี่ยคือผมว่าความรู้สึกมันดีมากเลยนะครับทุกคน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวรถ Ford Mustang Ecoboost สองจุดสาม ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ครับ เป็นไงกันบ้างทุกคนชอบไหม คือส่วนตัวผมเนี่ยรถสปอร์ตใช่ไหมผมตอนแรกก็ไม่ชอบนะ แต่พอเจอแบบเออ คือที่จริงมันก็ไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะคันมันก็เออ มันก็มีออปชันมีอะไรเหมือนแบบรถหรูแบบหลาย ๆ รุ่นที่ผม ชอบอยู่นะ เออ แล้วมันก็ถือว่าเป็นรถที่น่าสนใจนะ เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้อ่ะ ก็คือขับไปไหนคุณก็จะเจอนะ Mustang เนี่ย เจอ เจอบ่อยอยู่ อืม อย่างเช่นผมไปกรุงเทพไปหัวหินอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เจอ Mustang บ่อย ก็น่ะ ก็ตามนั้นน่ะ ผมมาเจอของจริงผมก็ชอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แหละครับ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาให้ทุกคนเรื่อยๆเนาะ ก็คลิปนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ